กับสวัสดีครับสำบายดีมื้อนี้ก็เข้ามาพบกับช่องบ่าวพู Channel นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ มีเวลาเนาะมาถ่ายอัปเดต ประเทศไทยให้พี่ๆทุกคนได้เบิ่งนะครับนะ และก็ฝากถึงมนุษย์ถ้ำทั้งหลายเนาะทุกคนเนาะ เอ่อว่าประเทศไทยบ่มีทางด่วน บ่มีสะพานลอยนะครับ นี่ทุกคนนะ นี่นะครับ ประเทศไทยบ่มีสะพานลอยบ่มีรถมีคือเพิ่นว่าเนาะ บ่มีรถหลายเพิ่นว่า มนุษย์ถ้ำเพิ่นว่าเนาะมนุษย์ถ้ำเพิ่นปากเนาะ ก็อยากให้มนุษย์ถ้ำมาเบิ่งคลิปนี้นะครับนะ เพิ่นอวดตึกที่ลาวนะครับนะ อันนี้ก็ตึกอยู่ไทยเลยมนุษย์ถ้ำ นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่คือประเทศไทยนะครับที่บ่าวพูยืนอยู่ตรงนี้ก็คลองเตยนะครับนะ อ่าถนนพระรามสี่เนาะ อ่าก็ฝากถึงมนุษย์ถ้ำทั้งหลายเนาะครับเนาะ อ่าที่ดูถูกประเทศไทยนะครับ ว่าประเทศไทยนี่บ่มีสะพานลอย อ่าบ่มีรถนะครับนะ นี่คือสะพานลอยนะครับ นี่แห่งหนึ่งนะครับอ่านก็มีอีกต่อไปแห่งหลายนะครับนะ อ่าอยู่ตรงนั้นก็มีนะครับนะสะพานลอยโอ้เยอะแยะรถก็เลยเยอะนะครับนะ ดูรถนะครับนะ มนุษย์ถ้ำนะครับนะ อ่าดูตึกนะครับ ดูตึกนะครับนะ ดูเอาให้เต็มตาเปิดหูเปิดตาด้วยนะครับ มนุษย์ถ้ำทั้งหลายนะครับนะ อย่ามัวแต่ขี้หมูนะครับนะ มนุษย์ถ้ำเนาะ เบาเกียงแต่ย่ามเมานะครับนะ ย่ามเมาแต่ก็อยู่ แปลงรถนะครับนะซ่อมรถนะครับนะ มนุษย์ถ้ำทั้งหลาย ก็อยากให้เบิ้งนะครับนะ อ่าถ้าผู้ใดรู้จักมนุษย์ถ้ำกับฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพิ่นเบิ่งในเด้อครับเด้อคลิปนี้เด้อ อยากฝากให้เพิ่นแห้งหลายว่า ถ่ายตึกถ่ายหยังอวดอยู่ลาวเนาะ บ่ต้องอวดหรอกบ่ต้องมาเทียบกับประเทศไทยนะครับนะ ขนาด บอนบาผู้ยืนอยู่นี่นะทุกคนนะ มีแต่ตึกทั้งนั้นเลยนะครับนะเอาเบิ่งจนบ่จักเบิ่งพุ่นแหละพวก อันตรายแห้งระดับประเทศพุ่นนะครับนะบ้านแบงคอก ฝากถึงมนุษย์ถ้ำ ทั้งหลายตัวนะครับนะ มันคือรถมีนะครับแบบส่วนตัวเลยนะครับนะ ประเทศไทยนะเพิ่นอ่านะครับมาทุกคน เพิ่นเปิดโอกาสให้ มีอาชีพทำมาหากินนะครับผู้ใดอยากฮ้องเพลงก็สามารถไปไมค์ทองคำอิหยังได้นะครับนะ นั่นแหละครับเห็นบ่แบบพวกคนลาวมาฮ้องเพลงอยู่ไทย ตามช่องเบิร์กพอยต์เขานะครับทุกคนเห็นเบิดนะครับนะยังมาดูถูกแนวนั้นแนวนี้เนาะ ทั้งๆที่ประเทศไทยให้โอกาส ให้ความรู้นะครับนะ ก็ยังแบบ เอ่อคือว่าแหละเนาะพวกมนุษย์ถ้ำที่ไม่เคยมาประเทศไทย อยู่แต่ในถ้ำนะครับนะไม่เคยไปไหนนะครับเหมือนจี้หล่ออยู่ใน จี้หล่อนี่มันยัง จี้โปมจี้โปมนะครับนะภาษาภาษาบ้านผมเรียกจี้หล่อ อ่าภาษาไทยเรียกจี้โปมนะครับเหมือนจี้โปมนะครับ จี้โปมนี่มันยังแบบ มันยังออกมาจากรูนะครับนะ มันยังออก ออกมาจากรู แล้วก็เคลื่อนย้ายไปตรงที่ใหม่ๆนะครับ แต่ คนเรานี่มนุษย์ถ้ำที่แบบว่ามาพูดนะแบบนี้นะไม่ได้ออกไปไหนหรอกครับ ตื่นเช้ามากินเหล้า ตื่นเช้ามาซ่อมรถตื่นเช้ามากินเหล้าไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็อัดคลิปพูดอย่างนู้นพูดอย่างนี้ ว่าตัวเองเป็นแบบนั้นแบบนี้อู้ขี้โม้จริง ขี้โม้นะครับนะ เอาแต่ความขี้โม้มาโอ้อวดกับประเทศไทยนะครับ เนาะครับเนาะเอาแต่ความขี้โม้นะครับนะ เอาแต่ความขี้โม้ความอวดดี มาแสดงความโง่ให้คนอื่นเห็นนะครับนะ น่าอายนะครับนะถ้าเป็นผมนี่โอ้โคตรอายเลยนะ ถ้าผมแก่แบบนั้นผมจะอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ออกมาให้เด็กๆมันพูดให้หรอกครับ อยู่เรามีกินก็มีไปเถอะไม่ต้องออกมาพูดขี้โม้อย่างนู้นอย่างนี้นะ มันไม่สมควรนะครับ ดีกว่าอยู่เงียบๆดีกว่าเด็กๆมันหลานะครับนะ พี่ๆชอบไหมนะครับนะ ผมนี่ไม่ชอบนะคนหนึ่งนะครับไม่ให้คนไม่อยากให้คนหลานะครับ เพราะว่าไม่อยากโชว์ความโง่ให้คนอื่นเห็นนะครับก็อยากอยู่เฉยๆแต่มนุษย์ถ้ำนี่โอ้ย โอ้อวดเอาเหล้ามาตั้ง ถามอย่างนู้นอย่างนี้จะจักประวัติก่อนจังสันจังสี่หมื่นมาเห็นถ่ายคลิปแปลงรถลง TikTok แล้วครับนะ คือมนุษย์ถ้ำนะครับ อยากให้เห็นนะครับนะ อันนี้ว่าได้บูดีเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดโตเพิ่นเอง ความขี้โม้ความอันนี้เบิ่งอ่ะทุกคน รถล่างนะครับนะโอ้ โคตรสุดยอดนะครับนะ บ่อยากคุยกันนะครับนะอันนี้ก็เป็นตึกลุมพินีนะครับนะ ถนนพระรามสี่โอ้ มีแต่คอนโดนะครับนะประเทศไทย ทุกมื้อทุกวันก็เฮ็ดแต่งานเฮ็ดแต่ พัฒนาประเทศชาติเนาะ ประเทศไทยเขา บ่ได้อยู่ซื่อๆ อ่าว่าง่ายๆกลางคืนกลางคืนน่ะเฮ็ดเวียกประเทศไทยนะครับนะพวกที่เป็นแบบว่า พวกเวียกกลางคืนนะครับนะขับรถขับหยังนี่เขาเฮ็ดกลางคืนนะครับ แต่ว่าพวกงานออกอาหารนี่เฮ็ดกลางเว็นนะครับนะแต่ว่าพวกขับรถโอ้ยเพิ่นเฮ็ด กลางคืนนะครับ อ่ะถ้าผู้ใดมักคลิปบ่าวพูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยทุกคนเด้อ อ่าคลิปนี้ก็ เว้าถึงมนุษย์ถ้ำเนาะทั้งหลายนะครับ ที่ดูถูกประเทศไทยนะครับอ่าก่อนอื่นก็สิฝากคลิปคลิปเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อก็ขอขอบใจหลายๆที่เขาติดตามนะครับนะ